รีวิวกรุ๊ปลูกค้าส่วนตัวล่องเรือสำราญกับ Up to You Tour ที่ฮ่องกงไต้หวันกันค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางไปฮ่องกง สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ถึงแล้วจะมีรถมารับเรากันค่ะ เราจะแวะทานข้าวที่ร้านลีการ์เด้นค่ะ ได้รับดาวมิชลินด้วยนะ ขึ้นชื่อเรื่องเป็ดย่างต้องที่นี่เลยค่ะ น่ากินสุดๆ บรรยากาศที่ฮ่องกงฮ่องใจ กับแท็กซี่สีแดงขยี้ใจสุดๆ เราจะแวะขอพรที่รีพับเบย์ค่ะ จะเด่นเรื่องขอลูกกับความรักและการต่อชีวิตค่ะ เทพเจ้าแห่งความรัก ใครยังไม่มีคู่มาขอพรจากท่านได้ค่ะ โยนเหรียญเสี่ยงทายคำอธิษฐาน เชื่อกันว่าหากเราโยนเหรียญเข้าปากของปลาได้คำขอพรไว้กับเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นจริงค่ะ สะพานต่ออายุ เชื่อกันว่าหากเดินข้ามไปจะมีอายุยืนขึ้นอีก สาม ปีค่ะ ร้านคีโรสเตสกูสห่านย่างหมูแดงหมูกรอบ อร่อยมากเลยค่ะ เรือมาถึงแล้วค่ะทุกคน โห เรือใหญ่มากเลยค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นเรือสำราญกันนะคะ พร้อมจะเป็นโรสแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเรือนะคะ เราจะพามาดูห้องพักของเรากันนะคะ ห้องพักเนี่ยดูดีมากและหรูหรามากเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องพักของเรานะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจริงๆเลยค่ะ ในห้องพักของเรามีห้องน้ำส่วนตัวสะอาดมากเลยค่ะ เรามาล่องเรือสำราญรีสอร์ทเวิลด์วัน เรือสำราญขนาดใหญ่และสะดวกสบาย กิจกรรมแน่นพักผ่อนได้สนุกทุกวันค่ะ มีสระว่ายน้ำอีกด้วยนะคะ ปังไม่ไหวแล้วค่ะ อาหารบนเรือก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นค่ะ ทั้งของคาว ของหวาน และซีฟู้ดค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ คุ้มสุดๆกับทัวร์นี้ และมีการแสดงให้ได้ชมกันอีกด้วยนะคะ นักแสดงเก่งกันมากค่ะ วิวระเบียงห้องคือสวยมากค่ะ ประทับใจมาก คุ้มมากๆนะคะ ที่ได้มาทัวร์เรือสำราญครั้งนี้ ที่นี่ก็จะเป็นตลาดคนเดินไต้หวันค่ะ มีอาหารสตรีทฟู้ดเยอะมากค่ะ มีอาหารให้เลือกหลากหลาย และก็อร่อยทุกร้านค่ะ อาหารของที่นี่จะเน้นสไตล์ท้องถิ่นรสชาติแบบไต้หวันแท้ๆค่ะ คนโสดต้องไม่พลาดกับที่นี่ค่ะ วัดหวังต้าเซียน หรือวัดด้ายแดง ขอพรกับเทพเจ้าเรื่องความรักค่ะ วัดแชกง หรือวัดกังหันลมค่ะ เชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้ค่ะ อธิษฐานขอพรกับท่านแชกงค่ะ มีจุดเช่าเครื่องราง และของฝากจากวัดแชกงค่ะ ต้องไม่พลาดมาลองลิ้มรสอาหารทะเลที่นี่ค่ะ ที่หมู่บ้านชาวประมงลียุนมุน เพราะขึ้นชื่อในเรื่องอาหารทะเลที่สดและมีความอร่อยมากเลยค่ะ วิธีการสั่งอาหารนะคะ เราจะต้องเลือกซื้ออาหารในบ่อก่อนค่ะ จากนั้นไปที่ร้านอาหารค่ะ เขาจะปรุงสดๆ ทางร้านจะคิดค่าทำอาหารด้วยค่ะ สนใจโปรแกรมไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เราพร้อมให้บริการค่ะ